อ้าวสำบายดีมาฮอดอีกแล้วเด้อนี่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 
สบายดีครับเส้นเส้นเขา
อ่า มาฮอดแล้วฮอดฮอด หมองหาอยู่หากินอีกแล้วนี่ โอ้ของยาวเขาก็เติด อืม อ่าน้ำน้ำก็บ่ใส่ขวด ใส่ถุงมาเลย เนี่ยยังขาในพานในพานกิน กินข้าวอยู่
ผมบ่มีพวกครับ
อืมสิบ่มีบ่
กลางบ่
โอ้ของนี่
ยันปลาขี้คมบ่มียัน
นี่ของผักแวนเนาะมื้อนี้มาของผักแวน
ยันแต่มีปลาดุกเด้อที่ว่ามันแตกตอนหน้าฝนน่ะ
แต่ว่าผักแวนกันนะ
เบิดแล้วเบิดที่พวกบางแม่ขี้แล้ว
แมคโคร
ปลาบอล
พุดขึ้นเบิดแหละ
พวกเขาใส่ชนเข้ามาพวกผู้หญิงเห็น
ติดตามผลงานไปพร้อมๆกันเนาะ
พวกผู้หญิงเห็นบ่
ติดตามผลงานไปพร้อมๆกันว่าสีมานหรือบ่มานมื้อนี้วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์เนาะ ใกล้แล้วแหละ ใกล้ใกล้สิฮอดแล้วใกล้สิฮอดมื้อแล้ว ฮอดมื้อยังฮอดมื้อวันจันทร์ ไปชมพร้อมๆกัน อ้าวรอในหัวมันกินข้าวกินน้ำ เตรียมการลงได้บัดนี้ หาปูหาปลาคือเก่าเนาะ ไปชมพร้อมๆกันครับ เนี่ยในหัวมันก็ <coughs> กินข้าวกินน้ำเรียบร้อย นี่ครับมื้อนี้มาคลองผักแวนมื้อนี้ คลองผักแวนมื้อนี้ เป็นตาสิได้อยู่ได้กินบ่ ชมไปพร้อมกันเด้อครับเด้อ ในหัวมันกินข้าวกินน้ำแล้วแหละ ไปชมพร้อมกันครับ เอาขึ้นมาเรียบร้อยขึ้นมาเรียบร้อยสรุปผลงานเด้อสรุปผลงาน สาธุ นี่ แน่ จวดจวด
ปลาเดี่ยง
นี่ ประมาณเจ็ดโลเนาะได้บ่หกเจ็ดโลเนาะ
ปลาเดี่ยง
โลกนะ
เออเอา
ปลาเดี่ยงปลาเดี่ยง
เฮ้จวดจวดโอ้เครื่องหยุด
ระบบ
เต็มระบบมื้อนี้ ไปติดตามชม กินข้าวกินน้ำก้อยปูก้อยปลาน้ำกัน
ส่งมาหลายคนสามคนพ่อ
สามคนสามคนมื้อนี้ นี่ จวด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 แล้วแหละ ก้อยปลาก้อยปลาขาวเนาะ นี่นี่ปลาขาวนี่ตัวน้อย ตัวบ่ใหญ่นี่หั่นสองสามป้องแล้วก็ ใส่หมดแดง
บ่ต้องหั่นน้อย
อ่า
บ่ต้องหั่นใหญ่นี่ปลาปลาสูตรตัวนี้หั่นสองตัดครึ่ง
โอ้ปลาสูตรนี่มันบ่แม่นเกือบโลบ่นี่
อันครึ่งข้อปลาสูตรไง
โอ้ปลาสูตรเออได้หลายมื้อนี้หมานมื้อนี้ ตอนลงหาบ่ได้ถ่ายเนาะบ่มีมือกล้องไปต้มคลิปกินข้าวกินน้ำกันก้อยปูก้อยปลาเนาะ มาฮอดแล้ว ฮอดทองแล้วพอ
ออกกัดมือมัน
สามกับสาม นี่ยักยักน้อยนี่ยัก
ไปห่วงสัมปะคอ
เฮ้ย
ขนาดปลานิ่นตัวบักใหญ่เลย
นี่ยักน้อยยักน้อย
โอ้โหเสี้ยนปล่อยปลาคอใหญ่มันเฮ้ยปลาก็พอเดียว
อืมอืม
เฮ้ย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  ปล่อยให้ไปเสื้อจับไหลอะไรเขาเอามือทั้งขับมือเลยกันดิ
พอดีเต็มกระชับโอ้มันเน็ตแน่นอนว่าสอดเด็ดเลยได้นี่ ยกคอลงมาเลย
บุ๊บ มีตัวหนึ่งฮะ
นี่
ออกออกออกมาผิดมาผิด
ตัวหนึ่งฮะ
ก้อยปลาก้อยปลาก้อยนี่นี่นี่ก้อยปลาขาวนี่ตัวก้อยปลาขาวนี่เจ็บแทบเจ็บแทบมันนี่
กี่หอดเนี่ย
อันหน้าปลา
อ้าพอดีเต็มมัน
ก็สร้างค่ะ อันหน้านี่คงอันนี้
เอาไปยังยังหยกอยู่
หืม
นี่คือหยกยา
อืมปลาเผาปลาเผาปลาหัน เผาปลา
มานะไม่ได้ซื้อมา
อ่าหามาไม่ได้ซื้อมานะ หามา
เฮ้ยพอดูเลยเนาะ
เออ นี่หั่นแว่นหั่นแว่น นี่ เฮ้ยขากแล้วนะมันนี่แซ่บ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  ของแท้มันนี่ของแท้
ว่าจะทำห้ามเว้นเดี๋ยวห้ามเว้นให้นะ
นี่
เดี๋ยวจะคันหมูแดงให้อีกใส่หมูแดงให้อีกคันหมูแดงหรือว่าเอาคู่หมูแดงซื้อ
ขั้นขั้น
กันเนาะ
อืม ขั้นหมดแดง นี่ของแท้ ผักพอดีกะละมังหนึ่งผักเอาเบิ้งบาทนี่อุ้ยมาละมาละกรอบๆย้อนมาละโอ้งามมาเลย นี่ต้นมะม่วงของแท้นี่
เราไปหาทุ่งไหมเนี่ย
แดงเรียบร้อย เข้าเครื่องเข้าเครื่องนี่มีแจว
นายนุ ไปซีบงดู เดี๋ยวคนก็จะนึง
คนก่อนคนก่อน
โอ้ยเฮียน้ำเมาตื่นเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวย่างบอก
เอาน้ำปลาเห็นนิดนึง
ปลาเอาเกลือใส่ดีกว่ามั้ง
เกลือเกลือก็ได้เอาพริกลงน้ำอีก
ตัวกระฮักเอาตี้
เนาะมันหลายคนเนาะ
เออ
พอพอพอ พอพอมันสีเนื้อได้ป่ะนี่ มามากินข้าวกินน้ำกัน
ผมอยู่บอก
ได้อยู่ได้อยู่
ตัวจะฮักเอาเดี๋ยวสิตักให้ฮักเอา อืม ไปยกไป
เอาว่าเราดิ
มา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 ข้าวกินน้ำกันเด้อยำค่ำๆโอ้
ไปซื้อท่านเอาบ่ไปซื้อ ไหว
จะเด้อ
จะได้เอา
โอ้พัก
เอาไม่กระโดด
ปวดโผพักก็ได้
เออ ใช่ได้สาว
เอาโคตรพักอ่ะ
โอ้
โอ้เขาฝรั่งมึงเขาว่าเด้อนี่
ต้องแซ่บ
เอามาพาที่เขา
บ่เคยกิน
จานมือมืออย่างคนใส่
อืม อืมลูกโทน
เปลืองจานใส่ยังเตาห่ายเรื่องมาก
ผู้ดียุ่มพักผู้ดีไปหาปลาหาปลาไม้เบิดละพักมันไม่ยุ่มเดียว
ใช่ดีว่า
เออ
พักเอียง
มานะเอานะ
เอาหมดนะ
เอ้า
หอมมันเลยพักเออ
ว่า เสียบนี่ใช่ไหมก้อยปลาด้วย
บ่เตาพักอันนี้พักขยานี่โอ้พักขยา
พอกินเห็นข้าวปุ้นเด้อ
พักตำลึง
น้ำมันยังบ่
อืม
แต่ว่ากินข้าวโบราณมือขันขี้ต้มบ่
แล้วอยู่บ่บ่
นี่มือเป็นเกี๊ยวมันได้บ่ ขันขี้ต้มแบบดำหน้านะผม
ไปละ ไปเอาน้ำมันเนาะให้พ่อหน่อยไหม
น้ำมันเอียง
อืม
น้ำมัน ว่าน้ำมัน โอ้ยกลางข้าข้อ
นี่อนุเสียนะบ่
อืม
กูบ่เห็นบ่
เอียง
นี่อนุตัวคนตรงไงบ่ได้เห็นตัวคนบ่เห็นแต่เสียงนี่
ปลาอะไรกับมันนะฮะ
ไปเอาจานมันไงน่ะ
ไปอีท่านั่นนี่
เราไปเอาจานไว้
เอาบ่
เอาจานใส่ตั้ง
ไปกินของแกง ตายสื่อไปด้วยกรรมเขาตัวสี่ห้าสิบพันกีบกินไปนึกแฮบ่ได้ ม่วนไหมเมื่อวานแต่เจ้าพ่อเนี่ย
คน ส่วนเมื่อของผมต้องเมื่อ
เศร้าเมื่อ
แต่จำเป็นของเมื่อขนาดเมื่อสงกรานต์ตะกี้คนเมื่อก็มีอ่ะ
เมื่อเมื่อยำหน้าให้กว่า
ที่หาเมื่อเมื่อตะกี้ขนาดเมื่อ
น้ำหน้าอยากกินยังอะไรกิน
ผมมาคมแต่ว่า
อืม
หืม
ผมยังอีก
ผมกี่ปลา
เอาไหม
ยัง
อืม อ๋อ
อืมภูเขากินน้
ปลาคอนี่ทุกเลยเอาดีคือกัน
วันกับอยู่เลย
อ่ะเอาหนูไปก่อน
เอาคน
ำอืม เอา เอากลางแล้ว ป้าป้าจะเอาบ่ปะหอ อืม
เอาเลยเอาเลย
รถ
บ่ครับบ่ก่อย
โอ้
โอ้
มันลูกบ่
ผ้ากาวคือแข็งแท้ทุกผ้าที่มันกรอบ
มันกรอบจริง
เออ
โอ้ข้างในมันโอ้
ทุกว่า
ได้กินบีน
โอ้มันสุกมันสุก มันสุกมันสุก
ลุกแล้ว
ข้าวข้าว
ลุกแล้ว
มันสุกฮะ
ลุกแล้ว
เอาไปย่างไหม
ได้แล้ว
ได้เลยนะ ห่างๆมันเด้
เอาเอาน้ำตาลหน่อยแบบไร
เออโอ้
โอ้ยสั่นเด้อเด้อ
โอ้
สั่นนะ
ไปใช้นะ
สั่นนะสั่นนะเออ หมูเนี่ยมันตัวหมูนั่นมันใส่บ้านคนหกเจ็ดคนนั่นมันใส่
บอกว่ามันจะชุก ชุกแต่ทั้งหางมันสุกแล้ว หาออกที่เคยทั้งหัวทอนหัวไปอย่างที่
อืม
เห็นบ่แดงอยู่ครึ่งอยู่
กินมาห้านี่
แล้วบอกกินดอกของไอ้สาร
ฮะกินข้าวกินน้ำ
อืม
จะจวดจะจวดจวดหาปลากินปูกินปลา
หาเองกินเอง
หาเองกินเองแต่บ่ได้เฮ็ดเองพุ่น
อืม
ในหัวมันเฮ็ด
เซฟเสร็จ
อืม
เซฟกระทะเล็ก
ตัวใหญ่กว่านี้ ปล่อยมัน เหี้ยน
ครับ
อันนี้ได้บังเอิญเนาะนี่บริอันนั้นเนาะห่าวดิดโดด
ตัวห่าวทำเนื้อตัวห่าว
บิว
กินจะต่ำต่ำ
โอ้ยอนุตำเนื้อว่ะดุ้งเลยห้วย
เอาไปเอาบูปลานี่มัน
มันเหรอ
อืม
บุญมากินปลาสุ
อืม
ปลาสลัด
บ่แม่นมั้งอะบูด
เออซื้อ
เห็นหัวปลาเขาเด้อ
แล้วว่าซื้อยังฮะ
หัวปลาสิเดี๋ยวเรา
เออไปปลา
แกบอก โอ้ย แกบอก
เพื่อปลาหอมหน่อย
เอาแม่ล่ะ บ่อ่านอะไรพวกปลา
เรียกก่อนนะลูกแล้ว
แต่ว่ากินหัวไว้ตะ มันมีกะให้กินตัวเดียวยังฆ่าคอตายปลาขาว
ผักมันก็หอมเลยเนาะ
ปลาขาวฮะ
มามา
พอสิแนะนำ อันว่ากินห่างเขาต้องฟันพักพักนี่
อืม
พัดพักอะไรบ่เต่า
อืม
หรืออะไรวะ
พันพักนี่ห่อพักนี่มันจะกินได้
อาป่าคือว่าหนังกินดีๆ
เดี๋ยวว่าผีใส่เราจะกินมาหรอก
นี่ ต่างมีกับบุเป็นยังนี่ห่อพักเนี่ย
โอ้ยพอ ไม่ค่อย ต้องเจ้ากันละ ต้องเอาบูด เอามา นั่งกินน้ำกัน
เจ้าสมพักเว้ย
ว่าพี่
แล้วไปน้ำหนัก
อืม
เก่งไรเก่งไรเก่งไร
ที่นามันไปที่ที่นา
มาลุง
อือฮะ
นั่งนี่นะได้แล้วนะ
หาปลา
เอาวาง
เนี่ยบอกเขาวันเนาะ ไปผู้เดียวเลย
ป่าว่าอีนี่
เอาวางเนี่ย
เลี้ยงข้าวบุข้าวเลี้ยงข้าวบุข้าวกินกันไปผู้เดียวเลย
อ้าวคือบัวไปทางไหน หรือเอามาทางไหน อ้าว
มันบ่มันบ่ได้มันบ่ได้มันบ่ได้นะคือคือปลานิ่นมันปล่อยปลาขาว
อ้าวทางนั้นบ่ถึงนี่
แล้วเขามาอีก
อ่ะกินข้าวกินน้ำกันบัดนี้